สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ทับทิมจะมารีวิวบ้านบาร์บี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ว่าส่วนมากทับทิมจะซื้อ น้อยกว่านะ แต่ส่วนมากทับทิมจะทำเองมากกว่า อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันแรกเป็นกล่องเก็บของนะ จะมีลูกปัดด้วย ลูกปัดนะ ลูกปัดสีเขียว สี เหลือง สีม่วง ชมพูด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ จะเป็นประมาณนี้นะคะ กล่องสีชมพูน่ารักดี ก็กล่องสีฟ้านี่เป็นของเคนนะ แต่ว่าเคนยังไม่อยู่ เคนยังไม่มีตัวตนตอนนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ผ้านะคะ ผ้าก็จะมีที่ก๊อกน้ำนั่นแหละ มันหลุดออกก็เลยเอามาตั้งบนนี้นะ ก็จะมีก๊อกน้ำเนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ยหลุดออก โอเค เปิดฝาได้นะคะ แต่มันเปิดยากหน่อย ก็จะเป็นเครื่องล้างจาน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องเก็บของ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ กล่องเก็บของก็จะมี กระเป๋าเดินทางนะคะ เปิดได้ นี่แม่มันเป็นแบบลากนะ ลากได้ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดก่อน แป๊บนึงนะคะ ต้องคอยสักแป๊บหนึ่งหนูกำลังติดกระเป๋าอยู่ โอเค ได้แล้วนะ ก็ กระเป๋านี้สามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะ อ้าว no นี่เห็นไหม ดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลง โอเค ก็จะเป็น ทรัมเป็ตนะเป่าได้ เห็นไหม ก็จะมีไม้เทนนิส2ไม้นะ ก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ของเล่นเด็กนะ ในกล่องนี้ก็มีเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องนอนของบาร์บี้นะคะ ชื่อว่าเทเรซา ตัวนี้เป็น ตัวที่ เป็นบาร์บี้ที่เราแบบว่าซื้อมานะ แล้วก็จะเป็นหมอนที่เราเย็บเองกับหมอนข้างนะ โอเค นี่ห่มผ้าห่มหน่อย ก็จะเป็น นี่เป็นอะไรอะ โคมไฟ ใช่โคมไฟ โคมไฟ แล้วก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้านะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องนอนของ แอนนานะคะ ก็จะเป็นกิฟต์คำว่า love แล้วก็ จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ไม้เทนนิส2ไม้อีกด้านหลังนะ สีน้ำเงิน แล้วก็เป็น เก้าอี้นะคะ แล้วก็เป็นลิ้นชักเปิดได้จะมีเสื้อผ้าใส่อยู่บ้าน ก็จะเป็นชุดราตรีนะคะ ก็จะเป็นบาร์บี้นะคะ จะมีบาร์บี้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นหมอนผ้าห่มแล้วก็ ผ้าปูที่นอนนะคะ ที่หนูไม่ปูให้เทเรซ่าก็เพราะว่าเทเรซ่าเขาชอบนอนแบบหนูมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องนอนของเด็กนะคะ จะมี เตียงนอน มีหมอน มีชั้นวางของเล่น แล้วก็เป็นโคมไฟ2อันนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง จะมีลิปสติกกับลิปกลอส แล้วก็ เครื่องแป้งนะคะ เดี๋ยวมา ค่ะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ มือมันเผลอไปกด2ครั้งมันก็เลยดับไปด้วย ขอโทษนะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ แต่ไม่ใช่เสื้อผ้าจริงนะ ก็จะเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็จะเป็นเก้าอี้นะคะ จะมีหมอน3ใบ เป็นหัวใจ แล้วก็เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ตัวนึงนะคะ เป็นตุ๊กตาหมียักษ์นะ ยักษ์มาก ยักษ์ตัวใหญ่มาก ใหญ่แบบบิ๊กบึ้มอะ ของรูปบาร์บี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าห้องต่อไปจะเป็นยังไง ห้องต่อไปเป็นห้องนอนของคนที่มาเยี่ยมบาร์บี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอน ยกได้นะคะ ขวดนมเปิดได้แต่ปิดยากขอไม่เปิดให้ดู จะมีรูดูดด้วยเห็นไหม ก็จะเป็นหมอนข้าง หมอนข้าง แล้วก็จะเป็นหมอน เนี่ยหมอนนะ นี่หมอนข้างนะ แล้วก็จะเป็นเตียงนอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกัน ห้องต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องที่ นั่งดูทีวีนะ ก็จะมีโซฟา แล้วก็มีหมอน2ใบ แล้วก็ทีวี แล้วก็ลำโพง แล้วก็ โคมไฟนะคะ แล้วก็ลำโพงอีกอันหนึ่ง แล้วก็เป็นตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ก็จะเป็น รูปถ่ายนะคะ แล้วก็นาฬิกา แล้วก็ชั้นวางหนังสือนั่นเอง ก็จะเป็นบ้านสุนัขกับสุนัข แล้วก็ที่ให้อาหารสุนัขนะคะ เขียนว่า dog แล้วก็จะเป็นรั้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย โอ้ย มือเผลอไปกดอีกแล้ว เอาล่ะ ห้องต่อไปเป็นห้องเก็บรองเท้า ก็จะมีรองเท้าบูทนะ เป็นของปลอมหมดเลย ก็จะเป็นรองเท้าด้านล่างก็จะเป็นของปลอมเหมือนกันนะ เนี่ย คู่นี้สวย มันปิดตรงนี้ได้ด้วย มันติดตรงเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องนอนของ จีจี้นะคะ จีจี้เป็นบาร์บี้แฟชั่นนิสต้าที่เราชอบมากเลย แต่หัวมันแหว่ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไฟแล้วก็พัดลมเปิดได้ แป๊บนึงนะ นี่ เห็นไหมได้แล้ว ก็จะเป็น หมอนหัวเตียงแล้วก็หมอนข้างนะคะ แล้วก็ผ้าห่ม แล้วก็ผ้าปูที่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องครัวนะคะ จะมีของมากเลยแหละ ก็เลยต้องรีบ เพราะว่ามันอัดแค่10 นาที 41 นะคะ ก็จะมีโทรศัพท์ดึงออกมาได้นะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็จะเป็นนาฬิกาหน้าต่าง ไมโครเวฟ แล้วก็เป็นตู้ธรรมดานะคะ โอเค แล้วก็จะเป็นก๊อกน้ำ เป็น กำลังล้างช้อนอยู่ มีมีด มีส้อม มีตะหลิว แล้วก็มีทัพพีนะคะ ก็จะเป็น เครื่องเทศ แล้วก็กระทะ แล้วก็หม้อ เปิดฝาได้นะคะ เห็นไหม ก็จะทอดขนมปัง ก็จะทอดซาลาเปากับ อะไรอยู่อะ ตรงนี้กดได้ด้วย โอเค มันช้าเกินไปนะ เดี๋ยวเรามารีวิวค่ะ ก็จะมี ช่องเก็บไวน์นะ แป๊บหนึ่งรีบเปิดก่อน ช่องเก็บไวน์ ช่องเก็บไวน์ก็จะไม่มีไวน์สักขวด ก็จะเป็น ช่อง พิซซ่านะคะ ก็จะไม่มีอะไร ก็จะเป็นแก้วนะคะ 4 ใบ แก้วไวน์ด้วย อันนี้เป็นที่เก็บจาน แล้วก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเปิดได้ไม่ต้อง ตรงนี้จะเป็น น้ำ แล้วก็ตรงนี้เอาออกมาได้นะคะ จะเปิดได้ด้วยแหละ เห็นไหม โอเค ก็จะเป็นตู้เย็นเปิดได้ ก็จะมี นมกับ ขนมเลอยู่2ห่อ ก็ น้ำอัดลมอยู่นะ น้ำอัดลมกับขนมปังนะ ก็จะมีหม้อหุงข้าว จะมีขนมปังอยู่ด้านในนะ ก็จะเป็น แป้นพิมพ์โดนัทกับถาด แล้วก็ ไมโครเวฟเปิดได้ น่าจะมีพิซซ่าหมุนได้ด้วยนะ เป็นที่กดเลข แล้วก็เป็นเวลา แล้วก็เป็นตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องล้างจานนะคะ เปิดได้ เห็นไหม ก็จะเป็นเขียง แล้วก็เป็นน้ำ2ขวด เปิดได้ทั้ง2ขวดเลยนะ เปิดได้อย่างเงี้ย เห็นไหม แป๊บหนึ่งนะ ปิดยากนิดนึง โอเค แล้วก็จะมีเหยือก แล้วก็ปิ่นโต ก็ที่ให้อาหารสุนัขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกัน ห้องต่อไปเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีเป็นอันนี้นะ เป็นซิงค์ แล้วก็เปิดได้ด้วย เปิดได้ก็จะปิดได้เหมือนกัน ก็จะเป็นกระจก แล้วก็เป็นก๊อกน้ำ แล้วก็ทีวี แล้วก็รีโมท แล้วก็ชักโครกนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำ2อ่าง แล้วก็จะเป็น ที่แขวนเสื้อน้องหมาแล้วก็เป็นบาร์บี้แล้วก็ จะมีฝักบัว ก็ ท่อระบายน้ำเท้าบาร์บี้บังอยู่นะ นี่เห็นไหมท่อระบายน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยนะ ห้องต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีหมอน แล้วก็หมอนอีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นหมากับม้านะคะ แล้วก็จะเป็นรีโมททีวี แล้วก็จะมีทีวี แล้วก็เป็นผ้าปูโต๊ะ แล้วก็ผ้าเช็ดเท้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะมีหมวกสามใบ ชมพูอ่อนชมพูเข้ม แล้วก็สีทองนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น กระเป๋าดึงได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เห็นไหม เปิดได้เหมือนกันแหละ เปิดได้เห็นไหม เปิดยากหน่อย โอเค เปิดได้เห็นไหม ก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อแล้วก็ชุดราตรีนะคะ มีอยู่3ชุด ชุดละ100นะ ก็จะเป็นชุดของคุณแม่นะคะ แล้วก็เป็นถังขยะ แล้วก็เป็นโต๊ะกระเป๋ากระจกสามารถหมุนได้นะ แล้วก็เป็นน้ำหอมสร้อยคอมงกุฎ แล้วก็ทีวี นาฬิกา แล้วก็กระจกเสริมเวลากระจกนี้แตก แล้วก็เป็นเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปเป็นห้องซักอบรีดนะคะ จะมี เสื้อผ้าอยู่ แล้วก็จะเป็นช่องใส่ผงซักฟอก แล้วก็เป็นตะกร้าใส่ผ้านะคะ แล้วก็จะไปดูห้องต่อไปกัน ห้องต่อไปเป็นห้อง เรียนนะคะ ก็จะมีเก้าอี้4ตัว แล้วก็เป็นกบเหลา เป็นสีที่เราทำเอง แล้วก็เป็นกระดานนะคะ เขียนคำว่า mermaid M E R M A I D นะคะ mermaid นางเงือกนะคะสำหรับวันนี้เราขอบ๊ายบายไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ตึง บ๊ายบาย